ปกติช่วงนี้เข้าช่องนี้มาเนี่ย คุณก็จะได้พบเจอกับมุกไม่ขำ มุกปัญญาอ่อน มุกวรนิต
เธอมาได้ทันเวลา
ประจวบกับช่วงนี้เนี่ยเริ่มเบื่อการเล่นเกมขึ้นมาทุกวันแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาแปลกหน่อยแล้วกันนะฮะ มากับตัวแรกนะฮะ แม่สาวเอมเบอร์ ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะฮะ ได้มาทุกคน เป็นตัวธนูเนาะ กด Q ได้ฝนธนูโง่ๆมาหนึ่งวงกลม กด E ได้ตุ๊กตาเอ้ยน่ารักน่ารักมาหนึ่งตัว แต่ว่าถ้าเป็นในคลิปไฮไลท์จีนเนี่ยอาจจะได้เห็นตุ๊กตานั้นระเบิดสักประมาณ1ล้าน damage ก็เป็นได้นะฮะ ใครจะไปรู้นะอินเทอร์เน็ตจีนแม่งน่ากลัวจะตาย ไม่ค่อยเก่งนะฮะ งั้นเอาไป4แล้วกันเฟี้ยวแล้วกันนะฮะ เก่งไปเก่ง พี่เก่งชาชาชา mid แล้วกันนะฮะ mid lane ฮะ mid lane เราไม่เคยรู้จักกันนะฮะไอพวกตัวยูเทียนี่เราไม่เคยรู้จักกันนะฮะ ตัวต่อมาเนี่ยเป็นอายากะเนาะเป็นตัวดาบน้ำแข็ง มันเป็นตัว5ดาวตู้อัปเดตเพราะฉะนั้นเรื่องความเก่งเนี่ยก็ไม่แพ้ใครอยู่แล้วแหละ แต่ว่าสิ่งที่เราจะมาพูดถึงก็คือเป็นตัวนางในเนื้อเรื่องเนาะถือว่าน่ารักพอสมควรแล้วอายากะน่ารักพอสมควรเลย แต่พอสอดส่องกลับมาดูที่ community ที่เขาทำกับน้องเนี่ย มึงทำกันได้ลงคอเนาะถ้าให้เป็นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าความเก่งอ่ะ ผมว่าไปอยู่เฟี้ยวได้เลยนะ แต่ว่า ผมให้แค่เก่งพอแล้วกันนะ เพราะว่ามันน่าจะมีตัวที่เก่งกว่าอายากะเปลี่ยนเฟี้ยวเป็นโกงได้ไหมอันเนี้ยเฟี้ยวเป็น tier สำหรับตัวโกงๆแล้วกัน เพราะฉะนั้นอายากะไม่ได้โกงขนาดนั้น อายากะแค่เก่งเฉยๆ เพราะงั้นก็เอาไปแค่เก่งแล้วกันนะฮะ บาบาร่า ราชาคนเถื่อน คือตัวมันก็ออกแบบมาให้เป็น healer ดีๆอ่ะ แล้วมึงจะไป1ล้าน M damage หา top search เลยสัตว์ตอนกู search มันนี่กูตกใจเลยอะไอตัวนี้ก็เป็นตัว healer นะที่ต้นเกมเนี่ยใช้ได้ใช้ดี แต่ว่าพอมากลางเกม late game เนี่ยเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นดีกว่า ไม่ดิตางกลางเกม late game แม่งไม่ต้องการ healer นะฮะ อีกอย่างตัว support เกมนี้มีหลายตัวนะฮะที่ heal ได้เว้ยเพราะฉะนั้นดองคังไปแล้วกันนะ เพราะต้นเกมผมได้ใช้แต่ late game ผมดองคังยาวๆนะฮะ ต่อมาเปโดเปโดพ่อไอตัวเนี้ย ผมอยากให้เป็น mid นะ คือตัวมันเก่งแหละ ผมเคยปั้นด้วยแต่ว่าแม่งเล่นโคตรยาก มึงคิดว่ากูเป็นใคร skill player อะไรสัตว์โรโลแม่งแบบใช้ยากชิบหายเว้ย คือกูต้องจัดการจังหวะ airtime parry อะไรอีกเยอะแยะไอ้เหี้ย ส่วนตัวโล่เนี่ย ไปหาตัวอื่นเอาดีกว่านะฮะไอตัวนี้เป็นสำหรับตัวคีแอคเนาะไอพวก parry อะลองไป search ดูนะฮะเบโด vs ไลเดนอะไรเงี้ย มึงจะได้เห็นแบบเบโดเลือดหนึ่งเดินดุ่มๆ ไปโดนไลเดนตี แต่ก็ไม่ตายเพราะแม่ง parry สวน แล้วแม่งแบบโคตรเท่โคตรแอคอะโอเค โอเค พอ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 เบนเน็ตเนาะไม่ต้องพูดอะไรมากนะ ไปนู่นนะไปไปเลย เก่งตั้งแต่ต้นเกมยัน late game นะ จุดเด่นของตัวนี้นะฮะ ก็คือ ulti ของมันนะ ulti ของมันนี่ก็ เรียกว่าโกงเลยแหละ ulti มันนะถ้าอัพไม่ต้องอัพไปถึง C1 ก็ได้ แต่ว่าถ้าอัพไปถึง C1 เนี่ยมันจะฮิวได้ทุกตัวนะไม่ต้องจำเป็นว่าเลือดต่ำกว่า 90% ก็จะฮิวด้วย Ulti ก็คือจะเพิ่ม buff damage ให้กับตัวที่ยืนอยู่ในวง แล้วก็จะฮิวตัวที่อยู่ในวงด้วย ย้ำนะครับว่าเป็นแค่ตัวที่อยู่ในวงเท่านั้น ไอตัวที่อยู่แนวหลังเนี่ยเขาไม่ได้ฮิวให้ด้วย ไอตัวนี้late game เก่ง แต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ย ต้นเกมเขาเป็นตัวที่ ulti เนี่ยไม่ได้สำคัญเท่าไหร่เนาะ ต้นเกมมันเป็นมันใช้ดาบมั้งดาบกด E ฟาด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 มอนเอาไว้แบบ เจาะเกาะสายฟ้าเจาะเกาะน้ำแข็งหรือไม่ก็แบบเอาไว้เก็บอนุธาตุนะ อันนี้มึงขายไว้สักอ๋อชงหยุนโอเค ไป search มานะฮะมันชื่อว่าชงหยุนเนาะเป็นตัวเคลือบดาบน้ำแข็ง เอามา combo อายากะป่ะแบบกด skill E ปุ๊บอายากะกูติดน้ำแข็งอะไรเงี้ย ไม่เอาปัญญาอ่อนไอสัตว์ตัวต่อไปเป็นคุณนายดีลุกเนาะ ตอนนี้ ก็ ID ผมเนี่ยมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานเลยนะฮะใน ID ผมนะ เป็นตัวที่ผมสุ่มได้ตัวแรกใน ID ตัว 5 ดาวด้วยก็ขอเท้าความมาหน่อยแล้วกันนะว่าตู้แรกที่ผมสุ่มเนี่ย คือตู้ไรเดนเว้ย แล้วไรเดนผมเนี่ยสุ่มประมาณ 180 roll เพราะฉะนั้นจะอนุมานได้ว่าไอเคียเนี่ยก็คือไรเดนเวอร์ชันหลุด rate ไปเลยก็ได้เนาะ ลองครั้งไป จะว่าไปแล้วตัวกูในอดีตเนี่ยก็สู้อยู่เหมือนกันนะขนาดตู้แรกในชีวิตแม่งหลุด rate กูก็ยังเล่นมาได้อยู่หนึ่งขนาดเนี้ย เก่งเหมือนกันนะตัวเราเนี่ยฟิส ไอเบียวมา mid แล้วกันเนาะ ไอตัวนี้ผมคิดว่าเก่งอยู่ จะให้มาตรง tier ดองคัง ก็คือตอนนี้ผมก็ดองคังไปเนาะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอามา tier mid ดีกว่า คือไอตัวนี้ในต้นเกมเนี่ยมันช่วยผมได้นะ คือมันช่วยตอนที่ ไปตีบอสของซิงชิวเนาะ ก็คือไอตัวบอสนั่นน่ะไอเคียน้ำนั่นน่ะ มันแบบมันตีไม่ได้เข้าใจปะ มันตีไม่ได้แล้วมันจะคอยเสกลูกสมุนมาเรื่อยๆให้กูตีตีตีเป็นบอสที่เสียเวลาที่สุดในชีวิตกูแล้วแหละไอ้เหี้ยแล้วหนึ่งในลูกสมุนที่มันเสกเนี่ยก็คือไอ้น้ำเวอร์ชันนกก็คือจะเป็นนกสามตัว บินโฉบกูบินโฉบกูไปบินโฉบกูไป แล้วต้นเกมเนี่ยตัวที่เป็น main damage ของกูแม่งถือดาบใหญ่ แล้วกูตีมันไม่ถึงเว้ยแล้วดูตัวธนูที่แม่งให้กูมาตอนเริ่มเกม มึงให้ไอ้เหี้ยนี่มา ให้กูทำอะไร ให้กูทำอะไรกับมันถามจริง ก็นั่นแหละ เป็นตัวกาชาผมสุ่มมาได้ตอนต้นเกม เพราะฉะนั้นก็เก่งไป ไป mid ธรรมดาพอ อันนี้นะฮะ จีนทันโจ ตอนนี้เป็น มีประวัติเดียวกันกับผัวมันนะฮะ ก็คือช่วงที่ผมสุ่มตู้อายากะเว้ยตอนนั้นอายากะผมสุ่มได้ประมาณ 60 roll มั้ง ถือว่าโชคดีอยู่ แล้วทีนี้ roll มันเหลือไป ผมเลยคิดความคิดดีๆ อะไรบางอย่างได้ เข้าตู้เฉินเหอครับ แล้วก็ใช่ครับ นี่แหละครับ คือเฉินเหอของผม เฉินเหอทุกคนอาจจะเป็นธาตุน้ำแข็งครับ แต่เฉินเหอผมนี่ธาตุลมครับหิวได้ด้วย <laughs> สัตว์ ฮะนั่นการใช้งานเนี่ย ผมให้ไปเก่งแล้วกัน เก่งที่สุดใน ID กูแล้วแหละ เพราะ healer ตัวอื่นใน ID กูก็แม่งมีแค่เบนเน็ตอะที่กูปั้นอะแล้วเบนเน็ตมันไม่ใช่ healer ไงเบนเน็ตมันคือตัว support buff damage คายะ คายะเคยะ ชื่ออะไรก็ช่างแม่งเถอะ ตอนนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> ไปอยู่ข้างๆกับพี่ชายมึงไป ลิซ่า แม่มดธาตุสายฟ้า แต่ว่าถ้าไปเกิดยุคกลางมึงน่าจะเป็นธาตุไฟเออไม่ใช่ไม่ใช่ถึงจะรู้ชื่อก็เถอะ แต่ขอไปมึงใครได้ปะ ไม่ชอบอะไม่ชอบจริงๆไอตัวเฮียอะไร skill E แม่งเหมือนกูตีปกติอะไอสัตว์ ปล่อยก้อน skill ไปซึ่งกูก็ตีปกติก็ได้ ส่วนอีกแบบนึงก็คือจะเป็นการกดชาร์จค้าง ซึ่งต้นเกมซึ่งมันโดนขัดได้เว้ย และต้นเกมเนี่ยกูไม่มีตัวโล่ ก็คือมันไร้ประโยชน์อะใช่ปะมันไร้ประโยชน์อะ โมนาใช่ไหมตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ควรจะมาอยู่ใน tier list ของผมด้วยซ้ำนะ เพราะว่า tier list ของผมเนี่ย จะเป็นตัวที่ผมมีใน ID แล้ว ซึ่งมันก็มีใน ID แหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่ผมสุ่มมาได้เนาะช่วงเปิดตัวฟอนเทนพอช่วงเปิดตัวเน็ตแลนด์เนี่ยเขามีการแจกตัวละคร 5 ดาวถาวรฟรีเนาะ ซึ่งผมก็ไปเลือกโมนามา ถามว่าทำไม นั่นสิทำไมวะ โดยรวมๆถือว่าเป็นตัว buff ที่ดีแล้วกันนะฮะ อันนั้นเก่งไปเลยก็ได้ไป มา Little Homie Noel เป็นตัวที่ก่อนเวล10เนี่ย ผมใช้ตัวนี้นะ หลายๆคนก็น่าจะใช้ด้วย งั้นให้มันสัก mid แล้วกันนะ คือส่วนตัวเนี่ย มันควรจะไปอยู่ดองคังเลยนะ แต่ว่าเห็นว่าต้นเกมมันช่วยแบกผมได้ เพราะงั้นเอามา mid เลย เลเซอร์ เลเซอร์ ตอนนี้นี่คล้ายๆกับดีลุกนะฮะ มีประวัติศาสตร์กันมาอย่างยาวนานเลยแหละ ก็ตอนผมสุ่มตู้โนเอลใช่ไหมตู้โนเอลเนี่ยมันสุ่มได้2รอบนะ รอบแรกการันตีโนเอลก็ได้มาแค่โนเอล ส่วนรอบ2ผมได้ พ่อหนุ่มเลเซอร์คนนี้มานะ ถ้าก่อนเวล10ผมใช้โนเอล หลังเวล10ผมใช้เลเซอร์นะฮะ แม่งแรงอวยทั้งนั้นแหละ ก็คือถ้าใครเห็นหน้า UI ของผมในคลิปเนี่ย ก็จะรู้นะฮะว่าผมเนี่ยชอบมันขนาดไหน ตั้งแต่นามบัตรยันโปรไฟล์ตัวละครเป็นของมันหมดฮะ ก็จะบอกว่าผมอวยมันมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ คือตอนเริ่มเล่นเนี่ยมันมีอีเวนต์หนึ่งเว้ย ซึ่งผมมาเริ่มเล่นเกมเนี่ยตอนอีเวนต์นั้นมาพอดี เป็นอีเวนต์ที่อยู่เมืองมอนแตดไอตัวเลเซอร์เนี่ยเป็นพระเอกด้วยในนั้นอ่ะ ก็คือเหมือนกับว่ามันตามหาพ่อแม่มั้งอะไรไม่รู้ผมไม่ได้อ่าน ผมอยากได้แค่เพชรเอาไปสุ่มไรเดนผมขอโทษ คืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับพ่อแม่นี่แหละเว้ย แต่ว่า พ่อแม่เลเซอร์ครับ ฟังกูดีเนี่ยครับ ไม่มีใครตั้งชื่อลูกว่ามีดโกนครับ ถึงตัวมัน late game มันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าแรงอวยทั้งนั้นครับ ต่อไปซูโครสตัวนี้บักแว่นครับ ตัวรวบใช้ตั้งแต่เวล10แล้วก็เลิกใช้ตอนที่คาซึฮะมา เราไม่มีความสัมพันธ์อะไรมากกว่านั้นครับ เอาสัก tier เก่งแล้วกัน ตัวนี้เก่งเก่งพอสมควรเลย ยากเนาะที่ต้องมาตัดสินมันเนี่ย คือรู้ปะตัวมันใกล้เคียงกับ ไอ้นี่นะเว้ย กด E มาสร้างตุ๊กตาเหมือนกัน แต่มันก็ทำให้ผมแปลกใจนะว่าถึงจะเสกตุ๊กตาเหมือนกัน ตัวหนึ่งอยู่ดองคัง ส่วนตัวหนึ่งอยู่เฟี้ยว คือ skill E เนี่ย คือกูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเว้ย skill E ก็คือเสกตุ๊กตาออกมา แล้วก็พ่นไฟลดต้านทาน แค่นั้น ส่วน skill Q คือแม่งเหมือนเคยะเลยครับ แม่งมีไอ้วงไฟอะไรโง่ๆไม่รู้แม่งหมุนรอบตัวมัน ซึ่ง damage มันมาจากไหนเยอะแยะวะ กูไม่เข้าใจวะ ซิงชิวซิงชิวตัวนี้ ทีมไหนมีเซียงหลิงนะฮะ ทีมนั้นต้องมีซิงชิวอยู่นะฮะ รวมกับเบนเน็ตด้วย บอกเลย3ตัวนี้อยู่ทีมไหน แม้ว่ามึงจะเป็นไอ้3ตัวด้านล่าง มึงเก่งครับ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เก่งเพราะพวกมึงนะ เก่งเพราะไอ้แค่นี้3ตัวเนี่ย มึงใครวะ ตัวธาตุน้ำแข็ง พี่สาวซอมบี้ ตัวมึงเทาขนาดนี้กูว่าไม่น่าใช่แค่กรรมพันธุ์ ดูแลตัวเองหน่อยนะครับ ผมเป็นห่วงครับ ตัวธาตุน้ำแข็งเป็น sup damage น้ำแข็งมั้ง กด E แล้วแบบเอาหอกแทง กด Q แล้วเอาหอกทุ่ม แล้วไงต่อ <laughs> คือผมขอโทษครับ ขอโทษครับทุกคน ผมขอโทษ ผมรู้ครับว่ามันเป็นตัว damage แต่ C4 มันทำให้ผมอดใจไม่ไหวครับ ผมขอโทษครับ ไอตัวนี้ชื่ออ๋อหยานเฟยใช่ไหมหยานเฟยตัว damage เนาะ แต่ว่า C4 อาจจะมีคนเล่นพี่เลนไม่เอาไปเป็นตัว damage นะฮะ หนึ่งในนั้นคือกู คาซึฮะ ตอนนี้สรรพคุณดีนะ My best character ลมใน ID เลยแหละ ก็สำรวจได้ รวบได้ buff ได้ ลดต้านทานได้ แม่งทำได้ทุกอย่าง เสียอย่างเดียวแม่งเป็นตัวผู้ แต่ถึงความที่มันเป็นตัวผู้มันก็ไม่สามารถหลุดจาก tier เฟี้ยวได้หรอกนะ สายะ สายะสายุ ไอสัตว์สายุไม่ใช่สายะ ไอตัวนี้เป็นตัวลม ตัวกลิ้ง คิดว่าผมอาจจะเอามาสำรวจ map แต่ไม่ได้เอามา กูมีอายากะอยู่แล้วไอสัตว์ ไปอยู่กับพี่สาวไป อยากจะบอกนะฮะว่าไอตัวนี้นะฮะ มันมีภูมิหลังกับไอสองตัวนี้นิดหน่อยนะฮะ ไม่ใช่ในเนื้อเรื่องนะฮะ ใน ID กู คือตู้แรกที่ผมสุ่มเนี่ย เป็นตู้ไรเดนเนาะ หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ถ้าที่ผมประกาศมาเมื่อกี้ และในตู้ rate up 4ดาวของไรเดนเนี่ย มีอยู่3ตัวนะ โรซาเลีย ซายะ สายุ แล้วก็ซาระ และรู้เลยปะ ไอตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่เก่งที่สุด เพราะมันสามารถเอามาเล่นกับตัวหน้าตู้ได้ ใช่ฮะ C6 มันเอามา buff ไรเดนได้ครับ แต่รู้ปะสิ่งที่เกิดขึ้นกับกูมันคืออะไร C6 แม่งไปตกอยู่กับไอตัว2เฮียเนี่ย ส่วนไอ้นี่ C2 คือ ตอนกูสุ่มมาได้คือกูโคตรโกรธอะไอสัตว์ หรือว่าไอพวกเช่นนี้มันไม่จบแค่ C6 ด้วยกูจำได้ซายุเนี่ยคือแม่งไป C7 C8 แล้วบ้างถ้าแม่งมีกลุ่มดาวอะออกมาเยอะชิบหายเลยไอสัตว์มึงแบ่งให้ซาร่ากูออกมาบ้างก็ได้ขอร้องเลย <laughs> ตอนนี้ประสบการณ์การใช้งานผมไม่เคยใช้งานมันนะฮะเพราะผมงอนมันที่มันออกมาแค่ C2 ไม่ใช่ C6 เพราะงั้นมึงไปดองคลังเลยไอสัตว์เข้ามา ตัวนี้ก็เหมือนกับซาร่านะฮะเป็นตัวที่ไม่มีประสบการณ์การใช้งานมาเหมือนกัน แต่ถ้าให้เปรียบเทียบในด้านเนื้อเรื่องเนี่ย อันนี้กันนะมันมีบทในเนื้อเรื่องอะบทเยอะด้วยโดนจับไปเป็นตัวประกันด้วย แล้วก็พลังมิตรภาพด้วยแล้วก็จบดีด้วย แล้วก็กูไม่ค่อยประทับใจด้วยกับกระฉากจบอย่างนั้นนะไอสัตว์โกโลตอนนี้จำชื่อได้แต่มึงไป tier มึงใครซะตัว buff ธาตุหินแต่ใน ID กูไม่มีธาตุหิน จะหมัดจะมวยจะคุยอะไรก็มาเฮโซไม่ได้กล่าวเอาไว้นะมันเป็นตัวที่ผมเคยคิดจะปั้นนะแม่งแบบต่อยทีละแสนติทีละล้านกูแบบว้าว จนแบบ นั่นแหละหลังไมค์มันอาจจะไป test คุยกับฮิโนชูที่มันเพิ่งต่อย1 ล้าน damage ไปเมื่อกี้แบบ เอ้ยเพื่อนมึงช่วย acting เตะ1 ล้าน damage กูหน่อยได้ปะ เดี๋ยวแบบจะเจ้ากันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวกูจะได้คลิปไปลง TikTok ส่วนมึงได้ยูล่า1ตัวไม่ใช่ โอเคตอนนี้เป็นดองคังไปแล้วกันเนาะ โอเค ตีนาริ อ๋อโอเคผมจำประสบการณ์ที่เคยประสบผ่านกับมันมาได้ละ ผมเคยเรียกตัวนี้ว่า Aimbot Man ครับเพราะว่าผมยิงชาร์จไปเท่าไหร่มันก็ย้อนกลับไปหาเป้าหมายผมเลยเรียกมันว่า Aimbot Man ก็ <laughs> โอเค ตอนนี้นะครับผมคิดจะปั้นผมและผมก็ปั้นจริงๆด้วย น่าจะเวลสัก70มั้งใน ID แล้วถือธนูเป็นความชำนาญธาตุ แต่ธนูกากากแจกฟรีในอีเวนต์นั่นแหละไม่ต้องอะไรมากหรอก แต่แบบผมเลิกปั้นมันเพราะว่าสิ่งที่มันทำกับกูครับ รู้ปะแม่งใช้ artifact เนี่ยเป็น Wanderer ไอสีฟ้าๆนะและใช่ฮะคือมันไม่ได้มาจากดันครับไอ artifact นั้นนะมันได้มาจากการตีบอสแล้วเอา40เนี่ยไปคือดันปกติแม่งใช้เรซินแค่20ส่วนอันนี้แม่งใช้แค่40แถมแม่งยังต้องมาลุ้นอีกว่ามันจะได้ Gladiator หรือว่า Wanderer และใช่ครับกูได้แต่ Gladiator แต่พอกูได้ Wanderer มา ได้หมวกครับคือตีนารีเนี่ยผมคาดหวังหมวก crit rate จากมันนะครับ ใช่ครับเหตุผลที่ผมไม่ปั้นคือแม่งไม่ได้แต่หมวกป้องกันไอสัตว์ไปฮะดองคัง จะบอกให้นะตัวนี้เป็นตัว สายฟ้า ดาบใหญ่สายฮิลตั้งแต่ตู้แบบตู้ถาวรผมไปสุ่มเล่นๆแล้วได้มันมา แต่ได้มาแล้วไงว่าไอสัตว์คอนเดนแคนเดนแคนแดน กูเต้นได้ตัว buff แล้วก็เป็นตัวเคลือบดาบธาตุน้ำ ก็เคลือบดาบเหมือนกันมึงก็ไปอยู่ด้วยกันแล้วกันเนาะเอลซ่าไม่ใช่เลล่า เป็นตัวโล่น้ำแข็ง แล้วก็ ulti สามารถแปะน้ำแข็งได้ตัวนี้ไม่ถึงกระดองคังครับแล้วก็ไม่ถึงกับมึงใครด้วยผมเคยปั้นอยู่ ก็หน้าที่เดียวกับเดียวนาครับแต่ว่าที่ไม่ได้ใช้มันในทีมเพราะเดียวนาดีกว่าทุกประการครับ โอเคไป mid ไป พูดถึงเดียวนาแล้วเอาเลยแล้วกันนะเดียวนาตัวนี้ โล่มันเนี่ยมี2ฟอร์มครับเป็นโล่เวอร์ชันกดค้างกับโล่เวอร์ชันกดธรรมดา กดธรรมดา cooldown จะไวกว่าแต่ว่าโล่จะกากกว่า ส่วนกดค้างก็คือโล่จะหนากว่าแล้วก็ cooldown จะนานกว่า แล้วก็ ulti เนี่ยจะเป็นการสร้างบ่อฮิวเนาะ เป็นบ่อฮิวที่เล็กกว่า ulti เลล่านิดหน่อยไม่นิดแหละแม่งเล็กกว่าเยอะเลยแหละแต่ถามว่าประโยชน์เนี่ยมีไหมแม่งมีเยอะกว่าเลล่าแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนี่ครับ เอาตรงไปเฟี้ยวเลยก็ได้นะแต่เก่งพอไม่ดิ ถ้าเป็นมุมมองใน ID กูนะให้เฟี้ยวดีกว่าเพราะว่าตัวโล่ใน ID กูแม่งไม่มีเลย ไม่ดิมีอยู่ตัวหนึ่งฟารุซานใช่ไหมฟารุซานเป็นตัว buff ละมุดแต่เสียใจนะที่ ID กูแม่งไม่มีละมุดเพราะงั้น ไปนี่ไป เอมเบอร์ ไม่ใช่เอมเบอร์พ่อคอเล่เป็น ตัวธนูเหมือนกับแอมเบอร์ แล้วก็เป็นตัวที่แจกมาจาก Abyss เหมือนกับเซียงหลิง ตอนมันเข้ามาแรกๆเนี่ยมันเก่งนะครับเคยติด meta ด้วยรู้ไหมทำไม เพราะว่าตอนนั้นธาตุพืชแม่งมีแค่ท้าวไม่เลิกกับมันอยู่2ตัวเนี่ยไอ้สัส จนกระทั่งนาฮิดะมาไอ้เช่นนี้ก็ตกกระป๋องไม่สิก่อนนาฮิดะมาด้วยซ้ำมั้ง โคโตเนะจังไม่ใช่ เดี๋ยวๆเป็นตัวที่แปะไม้ได้ฮิวได้ ทำอะไรได้อีกวะใส่ flag Tenacity เอามา buff เพื่อนได้หรือว่าจะใส่ flag ชำนาญธาตุ flag ไม้เอามาเป็น damage ก็ได้แต่ flag heal น่าจะดีกว่าและผมก็เล่นสาย heal ด้วย ตัวนี้เก่งครับเก่งเก่ง เก่งขนาดไหนก็เก่งกว่าไอ้2ตัวเฮี้ยเนี่ยครับ หยอกนะหยอกตีละตีนานี้อาจจะเก่งกว่าเหยาๆก็ได้แต่ว่า you know ใน ID กูอะไอตัวนี้แม่งหา flag ง่ายกว่า เดย่าดิเชียเรียกอะไรก็ช่างเรื่องกูแล้วกูก็จะไม่เล่นด้วยเรื่องของกูคิราร่าตัวนี้ตัวอินาซึมะที่เข้ามาช่วงฟอนเทน ไม่ใช่ดิมันเข้ามาช่วงเมืองไม้อะเมืองไม้ชื่อว่าซูเมรุนั่นแหละมันเข้ามาช่วงซูเมรุเป็นตัวพืชตอนนั้นน่าจะเป็นกิจกรรมลอยกระทงลอยโคมไอสัตว์คือมันเข้ามาตอนนั้นแต่ว่ากว่าผมจะได้ตัวมันมาเนี่ย ต้องเป็นอีเวนต์นะครับอีเวนต์ที่เป็นคลิปล่าสุดของผมอะตอนนั้นคือมันจะแจกคิราระบวกกับ skin ของมันมันเหมือนจะมีประโยชน์นะเหมือนว่าแบบ skill E เป็นแมวไต่กำแพงได้ แต่แม่งไม่ใช่แมวไต่กำแพงอะแม่งเต่าชัดๆอะไอสัตว์มิกะ XD เป็นตัวที่ผมปั้นอยู่เป็นเอามาวับความเร็วโจมตีเนาะ ส่วนเหตุผลที่ปั้นนี่ก็คือ มันเกิดมีไอเดียคำถามในหัวผมครับ ว่าถ้าเกิดว่าไรเดนกูสามารถ ตีได้เร็วกว่าปกติแล้วมันจะสามารถรีพลังงานให้เพื่อนได้เยอะกว่าปกติหรือเปล่า และนั่นครับคือผลผลิตที่ทำให้ไอตัวนี้เลเวล 80 ครับ ไอตัวนี้ผมให้สัก mid ละกัน เยลันก๊อปปี้ อันนี้ยูราก๊อปปี้ น่ารัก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  ไม่ได้ปั้นฮะในดีไม่ได้ปั้นแต่เห็นถึงความหัวชมพูน่ารัก ให้มันเลยเฟี้ยวนะฮะ mid พอละ ไอตัวนี้นะฮะ ผมเคยเข้าใจผิดว่ามันเป็นตัวธาตุสายฟ้าเว้ย มึงก็ดูดิ ผมมันสีอะไรอะ่ะ คือผมแม่งสีเดียวกับไรเดนเลยอะแม่งม่วงๆเหมือนกันอะ่ะ แล้วกูคิดว่าแม่งจะเป็นธาตุสายฟ้า แม่งไม่ใช่แม่งธาตุไฟเฉยเลย เชวารูทเชฟรูทเชวารูเว่ไอ้เหี้ยอะไรสักอย่างไอสัตว์ไม่รู้แม่งชื่อเหี้ยอะไร เอาไปดองคังพอ โอเค ไม่ต้องคิดอะไรมากครับตัวนี้ ไม่เคยเสียใจสักครั้งในชีวิตครับที่สุ่มมันมา C1R1 แม่งไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ ตัวนี้ถ้าคุ้มนะครับ ผมว่า C1 คุ้มสุดแล้ว เพราะว่ามันกันกระเด็นได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวโล่นะฮะ จะเอามาเล่นกับ 3 ตัวนี้ก็เก่งครับ หรือว่าจะเอามันมาเป็น hyper carry แบบ hyper carry จริงๆ แบบตี Abyss แล้วแม่งมีไอ้แค่นี้อยู่ตัวเดียวในห้องเนี่ยทำได้นะครับ แม่งตีทีละแสนแม่งได้ buff จาก Abyss ไม่อีกก็คืออู้ว้าว ทีละ200,000ไปเลยแหละ ถ้ามีเบนเน็ตด้วยนี่ก็อาจจะขึ้น300,000ได้อยู่มั้งกูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่กูไม่เคยทำขึ้น300,000สูงสุดก็200,000นั่นแหละ คอรีน ตัวแรกในฟอนเทนที่ผมอยากจะสุ่ม และก็เป็นตัวแรกใน ID ที่กูอยากจะขอเพชรคือถามว่าดีไหม ก็ดีครับ ตัวของคอรีเนี่ยมันมีจุดอ่อนก็คือตอนกด skill E เนี่ย มันต้องยืนตีบนสนาม ไม่รู้ว่า C ไหนจะทำให้มันขาแข็ง แต่ผมไม่มี C มันก็เลยขาไม่แข็ง และซิงชิวเนี่ยจะเป็นตัวที่เอามาช่วยปิดจุดอ่อนตรงนั้น เพราะว่า skill ดาบน้ำของมันเนี่ย เป็นการเหมือนแบบสร้างโล่ดูดซับ damage ไม่ได้กัน100%เหมือนโล่ ดาบกันกันในสี่ทีแล้วเอามา combo กับคอรีนก็คือ สามารถเอามาผ่าน Abyss ได้นะ แต่กูก็อยากขอเงินคืนนะ อยากเอาตังไปสุ่มตัวใหม่ฮะมูลานี่ โอเคไรเดน ไม่ต้องบอกสรรพคุณอยู่นะ ตัวนี้ตัว 5 ดาวตัวแรกใน ID ของผมที่เป็น Payable เล่นได้ ไม่นับ Traveler แล้วกันนะ ถึงพื้นหลังมันจะสีทองทองเหมือนกันแต่ ไม่ควรนับว่าเป็นตัว5ดาวนะแม่งไม่เก่งสักตัวไอ้เหี้ยมาต่อกันไรเดนกันนะฮะ มา spoil ไรเดนกูต่อ อยากให้ทุกคนสุ่มกันเยอะๆนะฮะตัวนี้ ก็ตัวต้นเกมเนี่ยมันสามารถเป็นตัว damage ได้ ตัว main damage หลัก แล้วพอท้ายเกมไม่ได้เล่นมาเนี่ย ใส่เซต Hyperbloom ให้มันยึดหอกประจำตัวไปจากมัน ใส่Dragon Bane เข้าไปแทน แล้วให้มันมาทำหน้าที่เป็น sub damage สาย Hyperbloom ก็ได้นะฮะ ก็จะสามารถเอามาเล่นกับคอลินได้ด้วย แต่ทีมมันก็อาจจะเฟ้อไปเพราะมีสายฟ้าสองตัว บอกเลยเลเซอร์เจอไรเดนนี่มีละอองอะไอสัตว์ สุ่มไรเดนมาได้ปุ๊บเลเซอร์กูตกกระป๋องปั๊บ แม่งแบบมึงพากทุกอย่างไปจากกู ตั้งแต่ความรักยัน artifact เลเซอร์เนี่ยใส่ artifact Berserker อยู่ และกูก็ยึดมันมาให้ไรเดนแบบ ไม่มีเยื่อใยจริง ๆ แบบ ทิ้งไปเลยอ่ะ คือถ้าแม่งย่อยตัวละครแล้วเอาการ์ด skill กลับมาได้กูก็ทำนะฮะ อ่ะตัวนี้ชื่อว่าคาชินะ เป็นตัวพืชมั้ง ไม่ไม่ไม่ตัวหินดิสัตว์พืชที่อะไรวะ เป็นตัวใหม่แจกฟรีจากเน็ตแลนด์ ขึ้นชื่อว่าแจกฟรีครับ ตัวแจกฟรีไม่มีใครดีเท่าไอเซียงลิงอยู่แล้วครับ คืออธิบายความสามารถของมันหน่อย มันเป็นตัวจากเมืองเน็ตแลนด์เมืองใหม่ แล้วความสามารถมันก็จะเหมือนกับตัวเน็ตแลนด์ทุกตัวที่มีอยู่ในเกมตอนนี้ก็คือ จะเป็น mechanic ใหม่ในการ ขี่ something โหน something แล้วก็เต้น something ที่อะไรนั่นแหละ ก็ไอตัวมูลนี้ตัวใหม่เป็นตัวขี่สเก็ตบอร์ด ส่วนคินิจิเป็นตัวโหนสลิง ส่วนไอตัวนี้ให้ทายครับ แม่งขี่ลูกข่าง โอเค เสร็จแล้วสำหรับฟูรินะของเรา <coughs> เอาใหม่ครับ ก็จบไปแล้วสำหรับฟูรินะของผมเพียงผู้เดียว